แมทภีรนีย์คอนเฟิร์มเลิกสงกรานต์ยันไม่ move on เป็นวงกลม แมทภีรนีย์เปิดใจกับสื่อถึงกรณีถูกจับตามองเรื่องราวความสัมพันธ์ของแมทและสงกรานต์เตชะณรงค์ โดยเมื่อสื่อถามถึงเรื่องนี้แมทก็ตอบกลับทันทีว่าเลิกแล้วค่ะ พร้อมระบุว่าลองเดินออกมาตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว แต่ก็ยังมีหลายๆอย่างที่เชื่อมโยงกันอยู่ อย่างน้องหมาและธุรกิจ สาเหตุที่ห่างกันเป็น detail เล็กๆ ที่คุยกันแล้วไม่เคยแก้ไข ตอนเดินออกมาก็ไม่คิดว่าจะไม่ได้เดินกลับไป แต่เดินออกมาแล้วพบว่ามีความสุขก็เลยไม่ได้เดินกลับไป ตลอดการคบหากันเป็นเรื่องราวที่ดีไม่มีอะไรต้องเสียใจหรือเสียดายที่ผ่านมาพี่สงกรานต์สอนอะไรเยอะมาก ทั้งการใช้ชีวิตและเรื่องของธุรกิจ รวมไปถึงกิจกรรมไอศครีมที่เขาตั้งใจทำให้ เธอก็ตั้งใจทำเต็มที่ก่อนส่งมอบคืนทุกอย่างให้ แต่ต้องขอชี้แจงว่าก่อนหน้านี้ที่ไปอยู่เขาใหญ่ไม่ได้รับเงินเดือนใดๆ ทำเพราะว่าอยากทำและมีอะไรต้องทำ ตอนนี้สภาพจิตใจโอเค และไม่ move on เป็นวงกลม ส่วนประเด็นอยากเกิดก็เปิดมา เป็นแค่แคปชั่นกวนๆที่ตนโพสต์ตามปกติ ไม่เกี่ยวกับสาวคนใหม่ของสงกรานต์ที่กำลังถูกพูดถึง กรณีถูกจับตามองสนิทกับไฮโซโพก ยืนยันว่าเป็นเพื่อนกัน วันนั้นที่เจอก็อยู่กับใครก็ไม่รู้พร้อมทิ้งท้ายว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจ ส่วนที่ต่อว่าก็รับได้และฝากติดตามผลงานต่างๆ รวมถึงงานละครที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วย อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้สาวแมทด้วยนะคะ